สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับสรรพคุณของบุกกันนะคะ บุกเป็นพรรณไม้ล้มลุกนะคะ มีอายุหลายปีนะคะ ลำต้นเนี่ยแทงขึ้นมาจากใต้ดิน มีความสูงของต้นประมาณ 50-150 เซนติเมตร หัวที่อยู่ใต้ดินนั้นมีขนาดใหญ่มากนะคะ ลักษณะของหัวเป็นรูปค่อนข้างกลม แบนเล็กน้อย หรือว่ากลมเป็นแป้นๆนะคะ มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 25 เซนติเมตร ผิวและสีเป็นสีน้ำตาลเข้มๆ หรือว่าออกสีดำ ลำต้นและกิ่งก้านมีลักษณะกลมใหญ่ เปลือกลำต้นมีสีเขียว มีลายแต้มสีขาวปะปนอยู่ มาดูสรรพคุณของบุกกันนะคะ บุกเนี่ยมีรสเผ็ด แล้วก็ออกไปทางร้อนนะคะ เป็นยาร้อน มีพิษ ออกฤทธิ์ต่อม้ามและก็ตับ แล้วก็ระบบทางเดินอาหารนะ สรรพคุณของเขาช่วยข้อ 1 ก็คือช่วยในการลดน้ำตาลในเส้นเลือด ข้อ 2 ใช้เป็นอาหารสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน แล้วก็ผู้ป่วยโรคไขมันในเส้นเลือดสูง ด้วยการแยกแป้งจากส่วนที่เป็นเนื้อทราย หรือว่าชงกับน้ำดื่มโดยให้ใช้แป้ง 1 ช้อนชา ต่อน้ำ 1 แก้ว นำมาชงดื่มก่อนอาหารครึ่งชั่วโมงวันละ 2-3 มื้อ ข้อ 3 ใช้ทำเป็นยารักษาโรคมะเร็ง ข้อ 4 ใช้เป็นยาแก้ไข้จับสั่น ข้อ 5 ช่วยแก้อาการไอ ข้อ 6 ใช้เป็นยากัดเสมหะ ละลายเสมหะ ช่วยกระจายเสมหะที่อุดตันเนี่ยบริเวณหลอดลมออก ข้อ 7 หัวบุกมีรสเฝื่อนนะคะ แล้วก็มีเหมือนคันๆด้วย ใช้เป็นยากัดเสมหะ เถาดาน แล้วก็เลือดจับก้อนกันเป็นก้อนนะ ข้อ 8 หัวนำมาต้มกับน้ำ กินเป็นยาแก้โรคท้องมาร ช่วยแก้ริดสีดวงทวาร ข้อ 10 ช่วยแก้ประจำเดือนไม่มาของสตรี ข้อ 11 ช่วยขับฤดูของสตรี ข้อ 12 ช่วยนำหัวนะมาต้มกับน้ำกินเป็นยาแก้โรคตับ ข้อ 13 ใช้แก้พิษงู ข้อ 14 ใช้เป็นยาแก้แผลไฟไหม้น้ำร้อนลวก ข้อ 15 ใช้หัวเนี่ย หุงเป็นน้ำมันแล้วก็ใส่ที่บาดแผล กัดฝ้าแล้วก็กัดหนองได้ดี ข้อ 16 บางข้อมูลระบุว่ารากใช้เป็นยาพอกฝีได้ ข้อ 17 ใช้แก้ฝีหนองบวมอักเสบ ข้อ 18 หัวใช้เป็นยาแก้ปอดบวม แก้ฟกช้ำดำเขียว ข้อ 19 โรคบุกเนี่ยเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณยิ่งกว่าไวอาก้า หรือว่าเป็นยาเพิ่มสมรรถภาพทางเพศนะคะ มีเรื่องเล่าว่าเนาะ ที่บุรีรัมย์เนาะเขาบอกว่าแนะนำให้ลองพิสูจน์ด้วยการเอาไม้พายปากหม้อแล้วก็นำสมุนไพรบุกเนี่ย เอามาย่างไฟให้หอมแล้วก็ผูกไว้กับไม้ห้อยจุ่มลงไปในหม้อต้มใส่ พอท่วมเมล็ดบุกจากนั้นก็ เอาบุกเนี่ยลงไปในหม้อเลยแล้วก็ต้มยาจนกว่า น้ำเนี่ยจะไหลออกมาเมื่อเดือดแล้วก็ต้มน้ำตาลทรายแดงพอประมาณเนาะ ต้มไว้พอหวานหลังจากนั้นก็ชิมดูถ้ายังมีอาการคันคออยู่ก็ให้เติมน้ำตาลเพิ่มแล้วค่อยๆชิมถ้าไม่มีอาการคันคอแล้วก็แสดงว่าใช้ได้แล้วก็ให้นำสมุนไพร โด่ไม่รู้ล้มเนาะเข้าไปใส่ด้วยประมาณ1กำมือ จากนั้นก็ต้มให้เดือดปล่อยให้เย็นเก็บไว้ในตู้เย็นใช้ดื่ม1เป๊กประมาณ30นาทีจะปวดปัสสาวะโดยอัตโนมัติโดยธรรมชาติ อาวุธลับก็จะสู้ขึ้นทันทีเลยอันนี้ก็เป็นข้อมูลของที่มาของบุกนะคะ นะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่มาของข้อมูลนะในเรื่องของสรรพคุณของบุกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ